Mentor Memory Extra Gel ค่ะ
Mentor Extra Gel ค่ะ
เตอร์ Memory Gel Extra ค่ะ
Mentor Memory Gel Extra ค่ะ ชื่อตู่นะคะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ รู้สึกออกจากโรงพยาบาลวันแรกก็สามารถเดินขึ้นบันไดที่บ้านได้เลยค่ะ ไม่เหมือนตามที่เขาบอกว่าเหมือนรถสิบล้อทับค่ะ ไม่ใช่เลย Mentor Memory Gel Extra ค่ะ ขนาด สามร้อยแปดสิบ ค่ะ ผิวเรียบค่ะ ที่เลือก Silicone Mentor ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์โดยตรงจากพี่ที่บ้านค่ะ เป็นพี่สาวเราเอง เขาก็ทำซิลิโคนตัวนี้ค่ะ แต่ของเขาเป็นผิวทราย แต่เราเลือกทำผิวเรียบค่ะ พอเขาผ่าทำผ่านไปประมาณ สอง ปีค่ะ เราไปจับหน้าอกเขา มันนิ่มมากค่ะ นิ่มนิ่มเสมือนนมจริงที่ไม่มีซิลิโคนเลยค่ะ เราก็เลยเลือกทำตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ ไม่ได้มองซิลิโคนตัวอื่นเลย ทาง Mentor เขามีการรับประกันค่ะ สิบ ปี แต่ถ้าเกิน สิบ ปีไปแล้ว แล้วซิลิโคนเรามีปัญหา หรือมีการแตกหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ทาง Mentor เขาก็จะรับประกันค่ะ เปลี่ยนให้เราทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็เลยเลือกซิลิโคนตัวนี้ด้วยค่ะ ใต้ราวนมค่ะ ใต้กล้ามเนื้อเลยค่ะ เขาก็พาเราไปห้องเตรียมผ่าตัดค่ะ แล้วก็มาเจอคุณหมออีกทีค่ะ คุณหมอก็มาวาดตรงหน้าอกเราค่ะว่าเราทำซิลิโคนตัวอะไร ซิลิโคนนี้นะ เอากล่องมาให้เราดูค่ะ จากนั้นก็พาเราพอเราโอเคตกลงแล้ว แล้วก็พาเราไปที่ห้องผ่าตัดค่ะ แล้วเราก็สลบไปตอนไหนไม่รู้ ตอนที่เราตัดสินใจจะทำหน้าอกค่ะ เราก็ไปดูตามเพจมา แล้วพอเจอเพจนี้เราก็ศึกษาหาข้อมูลค่ะ รู้สึกว่ามีรีวิวเยอะ คนทำสวย แล้วก็คุณหมอมีฝีมือดีค่ะ แล้วก็ไปดูประวัติคุณหมอมาก็โอเคค่ะ ก็เลยเลือกทำที่นี่ค่ะ เป็นความน่าเชื่อถือนะคะ ระหว่างคลินิกกับโรงพยาบาล ถ้าตามความรู้สึกแล้วก็ต้องเป็นโรงพยาบาลถูกไหมคะ ที่จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่า เพราะเครื่องมือเครื่องไม้มันพร้อมกว่าค่ะ แต่ที่เราเลือกคลินิกนี้เพราะมีการผ่าตัดที่โรงพยาบาลค่ะ เราก็เลยเชื่อถือที่คลินิกนี้ด้วยค่ะ happy มากเลยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากสำหรับตัวเอง มีการถ่ายรูปมั่นใจขึ้น แต่งตัวดูดีขึ้นค่ะ แล้วก็มีคนทักว่าเราผอมลงหุ่น shape นะกับที่เราทำหน้าอกมาค่ะ ฝากถึงคนที่จะมาทำนะคะ ก็ฝากพิจารณาที่นี่ไว้นะคะ BCS clinic ค่ะ ก็รู้สึกว่าทำแล้วโอเคค่ะ ดูจากนี่เป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ หรือดูไปจากรีวิวคนอื่นก็ได้ค่ะ ว่ามันโอเคจริง ไม่ไม่ใช่เป็นแค่หน้าอกนะคะ เป็นทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตาทั้งหน้าอะไรทุกอย่างเลยค่ะ ที่นี่โอเคเลยค่ะ เพราะนี่ก็ทำตาที่นี่ทำคางที่นี่เหมือนกันค่ะ ก็เลยเลือกทำหน้าอกที่นี่เหมือนกันค่ะ มันสวยมากค่ะ